สวัสดีค่ะวันนี้พบกับส้มอีกแล้วนะคะ จากเต็นท์รถ เอ็น แอล Auto Car ค่ะวันนี้นะคะส้มก็เป็นตัวแทนของเต็นท์นะคะ มานำเสนอรถให้หนึ่งคันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Toyota Hilux VIGO นะคะ สีเหลืองสีสวยสดใสเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเต็นท์รถ เอ็น แอล Auto Car ของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือว่าสีนี้สีเดียวนะคะสำหรับเต็นท์ของเราเนาะก็มีรถให้เลือกหลากหลายเลย มากกว่า สามร้อย คันเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตอนเดียวแคปสี่ประตูนะคะ ตัวเตี้ยตัวสูงเรามีหมดเลย รุ่นย่อยตัวไหนเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีโทนปกติเนาะขาวดำเทาสีบอลนะคะ หรือว่าจะแต่งเป็นแบบสีสีสีเหลือง สีเขียวอะไรพวกนี้เรามีหมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้มาเรามาที่ตัวนี้กันดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะมานำเสนอเป็น Vigo นะคะ สีเหลืองนะตัวนี้ก็เขาทำการแต่งสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าเนาะก็จะเป็นสีดำนะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเนาะอ่ะส่วนถัดมาเลยนะคะ ก็เป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟด้านข้างกระจกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รุ่นย่อยอื่นๆนะ คือเรามีให้หมดเลย มีให้เลือกหลากหลายจริงๆนะอ่ะส่วนถัดมากันดีกว่าก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เราลงล้อเวลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่ทั้งสี่ล้อเลยนะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะ คือสี่ล้อนะคะ กับสี่รถเนี่ยตัดกันมากเข้ากันมากนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ในเรื่องของตัวล้อแม็กนะคะ คือแบบมีรถสักคันนะเนาะก็อยากได้รถที่มันแบบสวยๆใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูส่วนถัดมานะคะ จะเป็นส่วนของภายในรถภายในรถนะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะ ภายในรถก็จะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับไปเที่ยวอย่างเงี้ยหรือเราเวลาเราไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแบบเปียกๆขึ้นมามันก็ไม่เลอะนะหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูภายในรถกันดีกว่า เป็นพวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าว่าเบาะด้านหลังเขากว้างไหม คือมันตามแบบฉบับของเขาอยู่แล้ว คือตัวสี่ประตูเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วไง ไปไหนมาไหนแบบว่ากับชาวแก๊งหรือว่าไปกับแบบครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็นั่งสะดวกสบาย คืออย่างเช่นลูกค้าบางท่านเขาอาจจะแบบชอบแคปเนาะเพราะว่าด้านหลังเราก็ไปบรรทุกได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้บรรทุกอะไรมากมาย คือแบบเวลาไปออกทริปไปเที่ยวหรือว่าไปสังสรรค์ข้างนอกเนาะก็เพื่อนหลายคนมันก็มันก็นั่งสะดวกสบายนะไม่เบียดกันไม่อะไรเนาะค่ะมาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดเจ็ด นะคะ รุ่นย่อยตัว E อย่างที่บอกไปนะสำหรับตัวนี้ก็แรงม้าก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้รถนะคะ ที่ไม่ต้องผ่อนแพงมากแล้วก็สวยด้วยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ เพราะว่า Vigo ของเราเนี่ยเริ่มต้นผ่อนนะก็อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ค่ะโปรออกรถใช้เงิน หนึ่งพัน บาทตามด้านบน ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ทำเรื่องนะคะ ก็ สะดวกสบายมากๆเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาทำเรื่องที่เต็นท์อย่างเดียวนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ นอกสถานที่ให้ด้วยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ แถมไปส่งรถให้ได้ด้วยนะ ส่งฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร ออกรถใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆนะ ก็จะมีในส่วนของล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้ หนึ่ง ชุด หรือจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนอย่างที่ส้มแจ้งไปก็ได้ หรือจะรับเป็นโปรโมชั่นส่วนลดก็ได้ เรามีส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะ สะดวกใจอยากจะทำแบบไหน อยากได้โปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันได้เลยค่ะอ่ะ หมดแล้วนะคะ วันนี้จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันอีก แล้วก็มาดูว่าเราจะมา present ในรถของอะไรบ้างนะคะ อยากจะปรึกษาสามารถโทรเข้ามาหรือว่าทักทางเพจเราเข้ามา เรามีน้องๆแอดมินคอยตอบคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ก็รีบๆเข้ามาทำเรื่องได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ